Alphard สี่สิบ นะครับ ขั้นตอนแรกของการติดฟิล์มหลังจากเราล้างรถเป่าฝุ่นทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับนำรถเข้ามาในห้องติดตั้งนะครับ ในระหว่างของการติดตั้งฟิล์มนะครับ เราจะมีการเข้าไปนั่งในตัวรถของลูกค้านะครับ เราก็จะคลุมผ้านะครับ ตรงเบาะคอนโซลหน้านะครับ ในส่วนที่เราจะเข้าไปติดตั้งนะครับ ปกปิดป้องกันน้ำแล้วครับ แล้วก็รอยเปื้อนต่างๆนะครับ ให้แก่รถลูกค้านะครับ ไปดูในส่วนของการตัดแบบฟิล์มนะครับ แบบฟิล์มนะครับ เราจะตัดที่กระจกที่ร้านนะครับ ไม่ตัดที่ตัวรถของรถลูกค้าทำให้รถเป็นรอยนะครับ ครับผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Alphard สี่สิบ สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear นะครับ บานหน้าเป็น cmir สามสิบห้า ประตูคู่หน้านะครับ เป็น cmir สิบห้า ก็คือ หกสิบ นะครับ แล้วก็รอบคันหลังกลับมาเป็น cmir สามสิบห้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บานนี้ สี่สิบ บานนี้ สี่สิบ แล้วบานหลังสุดนะครับ ก็เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่จะได้ความเป็นส่วนตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ไปดูรอบคันนะครับ การมองเข้า ก็คือบานพวกนี้นะครับ ตัว Alphard สี่สิบ จะมีม่านอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ลูกค้าอยากได้ความสว่างติดตั้งออกมาแล้ว ให้ใกล้เคียงกับเบอร์ประตูคู่หน้านะครับ ที่เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะ balance กันนะครับ การติดตั้งฟิล์มรถ Alphard นะครับ จะต้องมีการทดเบอร์นะครับ สลับขึ้นลงนะครับ เพราะว่ากระจกตัวเซตหลังเนาะมันจะเป็น privacy glass นะครับ อันนี้ก็บานหน้านะครับ cmir สามสิบห้า นะครับ ไปดูมุมมองนะครับจากในรถนะครับมองออกนอกรถนะครับ อันนี้เซตหลังเปรียบเทียบกับประตูคู่หน้านะครับสำหรับท่านที่ไม่ต้องการให้มันมืดเกินไปนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการทดเบอร์นะครับ ก็เบอร์นี้ หกสิบ แล้วก็อันนี้กลับมาเป็น สี่สิบ นะครับ ก็จะลักษณะก็ภายในก็ใกล้เคียงกันนะครับผม ส่วนบานซันรูฟด้านบนนะครับ คันนี้มีการติดตั้งเป็นตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ cmir สิบห้า นะครับ เพื่อลดความร้อนทางด้านบนนะครับ ไปดูผลงานการติดตั้งขอบประตูนะครับ เราก็จะติดชิดขอบในลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเลื่อนกระจกลงมาก็จะดูสวยงามนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมุมมองจากด้านในนะครับนี่นะครับ จะเห็นได้ว่าเราจะติดฟิล์มแบบชิดชนขอบด้านบนเลยนะครับผม แล้วไปดูในส่วนของโลโก้ สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear นะครับ จะเป็น สาม เอ็ม Ceramic ตัวเล็กแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มีรหัส สาม เอ็ม Ceramic ไอ อาร์ แบบนี้นะครับ ก็เป็นของแท้แน่นอนนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวตัวอย่างนะครับ ความเข้มของการติดตั้งฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic ให้สำหรับเจ้า Alphard Vellfire นะครับ สนใจติดตั้งก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆ ของเพจร้านเราได้เลยนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ